ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับผมวันนี้แอดต้อมมา เออสอนหรือว่าแนะนำเทคนิคง่ายๆของการทำไก่ทอดกระเทียมแบบแห้งนะครับผมอ่านี่ครับน่าทานไหมครับ <laughs> อร่อยนะครับอร่อยลองไปทำทานดูในครอบครัวนะครับสำหรับครอบครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับผมอ่าเรียกว่าทำขายได้ทำกินอร่อยนะครับขายดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบทานไก่ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับแตงกวานะครับผมเป็นผักสำหรับทานควบคู่กันนะครับแล้วก็มีส่วนของกระเทียมนะครับและก็ไก่นะครับเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่ก็ล้างขยำด้วยเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งหลายๆน้ำแล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับด้วยซีอิ๊วขาวหน่อยนึงแล้วก็น้ำมันพืชนิดขยำเอ่อคลึงขยำแล้วก็ หมักทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงหรือค้างคืนก็ยิ่งดีเลยนะครับสำหรับในถ้วยก็จะเป็นกระเทียมนะครับจะเอาเปลือกหรือไม่เอาเปลือกก็ได้นะครับแล้วก็เอามาโขลกพอหยาบประมาณนี้แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบไปนิดใส่เกลือไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ขยำทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับเรามาลงมือ ทำการทอดกระเทียมเลยนะครับหรือว่าเจียวกระเทียมนะครับเพื่อนๆใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับอ่านี่ครับ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆนะครับอ่าอย่าทิ้ง มือเลยนะครับอย่าทิ้งมือเลยนะครับเรียกว่าเปิดไฟอ่อนๆไว้นะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับก็จะมีซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับเพื่อนๆอ่านะครับแล้วก็มีน้ำปลาหน่อยนึงนะครับ อ่ามาลงมือทำเลยนะครับพอกระเทียมเราเจียวเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นกระชอนพักไว้นะครับผมส่วน น้ำมันเราก็ใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมเมื่อสักครู่นะครับเอาไก่ลงไปผัดเลยนะครับเพื่อน ไก่ผมก็จะใช้ประมาณแปดขีดนะครับนี่ครับกระเทียมพอเอาใส่กระชอนแล้วก็พอน้ำมันสะเด็ดแล้วก็มารองด้วยกระดาษอเนกประสงค์ทิ้งไว้นะครับเพื่อดูดซับความมันนะครับ อ่านี่ครับ ค่อยๆผัดให้ไก่ สุกนะครับเพื่อนๆ อ่าไก่เวลาไปซื้อก็ใช้ไก่ที่เขาหั่นแล้วนะครับชิ้นใหญ่นะครับไม่ต้องใช้ชิ้นเล็กนะบอกบอกพ่อค้าว่าเอามาทำไก่ทอดกระเทียมนะครับอ่ามันก็จะชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือประมาณสักแปดขีดนะครับเพื่อนๆ อ่าเมื่อวานผมซื้อมาไว้หนึ่งโลแล้วก็ใช้ไปสองขีดนะครับ อ่านี่ครับตอนนี้มันยังเยอะอยู่นะครับพอเราลวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะ อ่าหดตัวลงนะครับ อ่านี่ครับเนื้อมันจะแน่นด้วยนะครับผมเนื้อแน่นแล้วมันจะหดตัวลงนะครับมันจะดูน้อยลงอ่านะครับทีแรกเวลาเราใส่ช่วงแรกมันจะเต็มกระทะเลยนะครับ ครับผัดไปผัดมามันจะมีน้ำออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับน้ำมันแล้วก็ ส่วนของเอ่อน้ำของเนื้อไก่มันจะออกมานะครับ เราจะผัดให้แห้งเลยนะครับเพื่อน ผัดให้เกรียมแห้งเลยนะครับ นี่คือสูตรการทำ ไก่ทอดกระเทียมแบบแห้งนะครับ อ่าพอแห้งได้ที่แล้วเกรียมได้ที่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายน้ำปลาหน่อยหนึ่งซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยอ่านี่ครับ นี่ครับอ่าคนคลุกเคล้าให้ทั่วให้เขาแห้งเลยนะครับผัดให้แห้งเลยนะครับ ชิมรสชาติด้วยนะครับขาดเหลืออะไรก็เติมรสชาติไปนะครับ สำหรับสูตรการผัดแบบไก่กระเทียมแบบฉ่ำๆก็มีนะครับเข้าไปชมได้เลยนะครับ ผมเคยทำไว้นะครับ อันนี้จะผัดแบบแห้งนะครับ ทานอร่อยทานเพลินนะครับเพื่อน อ่านี่ครับได้แล้วนะครับผมตักใส่จานแล้วนะครับ งานหนักหน่อยก็คือต้องล้างกระทะหน่อยนะครับต้องขัดกระทะหน่อย <laughs> เพราะว่าทำจนเกรียมนะครับผมแล้วก็กระทะก็ไหม้ครับเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวต้องขัดล้างกระทะใหม่นี่ครับน่าทานไหมครับ อ่าควันหอมฉุยเลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะทานเราก็โรยด้วยกระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับนี่ครับ จะกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยนะครับหอมอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ เด็กๆชอบนะครับผู้ใหญ่ก็ทานดีนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับทานได้ทุกคนในบ้านเลยนะครับแล้วก็มีส่วนของน้ำพริกอ่าหรือว่าซอสพริกโกศลนะครับแล้วก็แตงกวานะครับผมและก็ทำพริกน้ำปลาสามรสไว้ด้วยนะครับทานควบคู่กันอร่อยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ แห้งจริงๆเลยนะครับเพื่อน ทานข้าวได้เยอะด้วยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับผมรับรองอร่อยติดใจนะครับตามสูตรของผมนะครับ อ่ามามาบอกเทคนิคง่ายๆนะสำหรับการทำเมนูนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม ด้วยนะครับผมมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับครับอย่าลืมนะครับ <laughs> กดติดตามและกดไลค์ให้แอดต้อมด้วยนะครับอันนี้คือวัดพระแก้วนะครับผมที่ไปถ่ายไว้นานแล้วนะครับสวัสดีครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ